สวัสดีค่ะชื่ออ้อมค่ะ วาสนา ไชยพันธ์ค่ะ ทำงานอยู่ที่สถาบันภาษามีเดียคิดกรุงเทพค่ะ ตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันภาษามีเดียคิดค่ะ ดูรายการอนุบาลฝันในฝันตั้งแต่ตอนที่เพิ่งเข้าวัดครั้งแรกค่ะ ก็คือตอนปี 2552 ค่ะ เห็นหลวงพ่อออกทีวีครั้งแรกคือมันแปลกๆค่ะ มันแปลกๆที่ว่า มาสอนธรรมะอย่างนี้ก็มาสอนกันเหรอเงี้ยคะคือมันมาสอนตามทีวีอะค่ะ พอฟังเรื่อยๆก็ ชอบอะค่ะ คิดว่ารายการอนุบาลฝันในฝันที่หลวงพ่อสอนทุกวันนี้เป็นหัวใจของสีสันทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าไม่ทำรายการอนุบาลฝันในฝันใช่ไหมคะ มันก็เหมือน ไม่มีแนวทางให้ลูกได้เอาไปปฏิบัติต่อแล้วก็มันไม่สนุกสนานครื้นเครงในการศึกษาธรรมะอะค่ะเปรียบเทียบกันเมื่อก่อนที่ยังไม่รู้จักโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันใช่ไหมคะ เราคิดว่าทุกวันที่เราเป็นอยู่มันก็ดีแล้ว แต่พอเราได้รู้จักโรงเรียนอนุบาลฝันในฝัน แล้วก็ได้ดูรายการที่หลวงพ่อ Case Study แล้วก็รายการอื่นๆ ที่หลวงพ่อพยายามสอดแทรกเนื้อหาเป็นธรรมะใช่ไหมคะ อ้อมรู้สึกว่าชีวิตมันเติมเต็มขึ้นนะคะ มันราบรื่นขึ้น มันมีความสุขมากขึ้น แล้วเราก็รู้ว่าบุญทำให้สิ่งเหล่านี้ มันทำให้ เรามีความสุขมากขึ้นนะคะ